วันนี้เราจะมาเก็บบัวแดงกัน บัวนี่นะคะเขาจะมีเหง้าของมัน หลานคุณยิ่งยงเอามาให้แล้วเรามาปลูก เรากินตลอดทั้งปี แต่วันเนี้ยเราจะมาโชว์กันเลย
ฮะคุณแม่
นี่ มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ เดี๋ยวจะลุ้นให้นะคะ ว้าว เป็นไงแม่ เยอะมากเลย เยอะมากเลย
กำลังจิ้มเลยกำลังจิ้ม
ระวัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กำลังจะ
อ่ะ แม่ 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 แม่มาถือ
มา
นี่นะคะ ทิพย์จะให้ดู เหง้าของเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะได้กินตลอดทั้งปี ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้อะไร
นี่อย่างนี้นะคะ
นี่ อันนี้กำลังขึ้น เพราะเราเด็ดไปก่อนหน้านั้นแล้ว เห็นไหมคะ พอเด็ดเสร็จนะ เราจะต้องเปลี่ยนน้ำนะ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำ
ค่ะ คุณแม่
เทน้ำทิ้งนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้แล้วนี่บัวหนึ่งมื้อ